เออเราก็พาไปที่บ้านกานุชใช่ไหมแล้วก็เพื่อนเราก็รู้จักอะไรบ้านกานุชแล้วแบบช่วงนั้นก็ก็ก็มีพี่รอนี
พี่รอนีก็มาช่วยแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยนี่ถ้าสมมติกูขึ้นโรงพักแล้วมันมีเรื่องแบบว่าเขาแจ้งความจับกูนี่แล้วแบบแบบว่ามันคือครั้งแรกถ้าธุรกิจนี้ผิดกฎหมายนี่คือชีวิตกูจบเลยนะคือทุกอย่างมันต้องจบแน่นอนแต่ไปเราด้วยความมั่นใจพี่รอนีก็ให้กำลังใจตอนที่อยู่บนโรงพักใช่ไหมว่าอาจารย์ปิงปองก็เคยเจอมาเคยเจอแบบนี้มาเหมือนกันอาจารย์ปิงปองก็คุยให้กำลังใจกับเพื่อนใช่ไหมแล้ววันนั้นนิโม่จำได้เลยนะว่าพี่ปอแฮชแท็กชื่อนิโม่มาในกลุ่มนิโม่ถ่ายรูปกับเพื่อนมีพี่รอนีมีนิโม่มีพี่นูรูแล้วก็มีเพื่อนที่ชื่อตาสี่คนแล้วเพื่อนก็ปิดหน้าแบบนี้ใช่ไหมแล้วพี่ปอบอกว่าน้องสู้ๆนะอะไรอะไรแบบว่า อะไรพี่เป็นกำลังใจให้แบบอะไรแบบนี้มันมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้อยู่คนเดียวเว้ยแบบคนรายได้ตอนนั้นพี่ปอรายได้เดือนละสามแสนน้องจำได้แล้วแบบพี่ปอให้กำลังใจเราเว้ยแบบมันมันคือแรงผลักดันมันคือกำลังใจซึ่งวันเนี้ยเราไม่กล้าเอาเรื่องราวแบบเนี้ยไปบอกกับที่บ้านได้เราไม่สามารถเอาเรื่องราวแบบเนี้ยไปบอกคนในครอบครัวเราได้ว่าแม่หนูขึ้นโรงพักนะเรื่องแบบนี้เพราะแม่เรากำลังดูเราอยู่ว่าไหนล่ะมึงกำลังไปทดสอบตัวเองมึงยังไม่สำเร็จเลยแล้วมึงกำลังจะไปขึ้นโรงพักเห็นไหมอะธุรกิจมึงเป็นแบบไหนเราคิดไว้แล้วถ้าสมมติเราไปบอกแม่มันจะต้องเกิดแบบนี้แม่เราคงไม่ให้ทำต่อแน่นอนแล้วเราก็มีความเชื่อว่าเอาว่าถ้าสมมติธุรกิจเนี่ยถ้าฉันต้องโดนจับเพราะธุรกิจนี้ฉันจะได้รู้ไว้ว่าหลังจากนี้ฉันจะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายอีกแล้วแต่ถ้าวันเนี้ยเรายังทำต่อแล้วบริษัทของเราถูกต้องตามกฎหมายเราไม่โดนจับแล้ววันเนี้ยเอ่อโรงพักมันเอาอะไรกับเราไม่ได้ตำรวจมันเอากับอะไรกับเราไม่ได้ซึ่งมันทำให้ตัวเรามั่นใจแล้วเราสามารถยืนหยัดกับตรงนี้ได้ใช่ไหมนิโมก็เลยเอาว่าลองสักตั้งแล้วให้กำลังใจเพื่อนตลอดนะมึงจะคิดลบไม่ลบไม่รู้แต่พยายามปรับตัวเองอยู่ตลอดลบไม่ลบไม่รู้อะพี่พี่รอนีปรับแล้วพี่นูรูปรับแล้วกานุชปรับแล้วหลากหลายคนปรับเพื่อนคนนี้คือเยอะมากอะแต่วันเนี้ยคือมันก็อยู่ที่ตัวเขาจริงไหมอะแต่ถ้าเราเอาตัวเราไปผูกไว้กับเพื่อนอีกทีนึงแน่นอนเราก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จตอนนั้นคิดอย่างเดียว กูจะทำยังไง คือถามมึงคำเดียวเลยมึงจะทำต่อหรือไม่ทำต่อถ้ามึงอยากทำกูก็พร้อมช่วยกูก็จะยืนเคียงข้างมึงเหมือนเดิมแต่ถ้ามึงไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะกูกับมึงก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่กูขอทำเป้าหมายกูขอทำความฝันที่กูตั้งไว้ของตัวกูเพื่อที่จะให้กูประสบความสำเร็จเพื่อครอบครัวกูแค่นั้นเองเพื่อนก็บอกว่าเออนั้นกูไม่ทำนะแต่กูก็เป็นเพื่อนมึงเหมือนเดิมเนี่ยกูจะรอดูความสำเร็จของมึงนะแล้วตอนนั้นเราก็เหลือแค่คนเดียวไงพอเพื่อนเราไม่ทำแล้วปุ๊บมันเหลือแค่เราคนเดียวแล้วช่วงนั้นน่ะนิโมจำได้นะว่าพี่ปอเป็นคนบอกกับ พี่รีน่ากับพี่นูรูช่วงนั้นที่ว่าให้มาช่วยทำเคสแล้วก็เออให้พี่นูรูมาช่วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแบบผู้นำเดือนละสามแสนแบบนึกถึงเราแบบวางแผนให้กับเราว่าให้ผู้นำลงมาช่วยเราในขณะที่แบบเราอยู่คนเดียวเราไม่มี upline แล้วรู้สึกว่าเรามีกำลังใจมากขึ้นแต่นิโมก็ไม่ได้รออะไรมากนะคือซึ่งตอนเนี้ยเรามองว่าความฝันของเราความสำเร็จของเรา สิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมันรอใครไม่ได้แล้วจริงๆซึ่งตอนนั้นนิโม่คะแนนจ่ายก็แบบ balance คือไม่มีอ่ะเราไม่ได้มีทีมเราไม่ได้สร้างมาก่อนเราเรามีแค่ หกพันอ่ะ สี่พัน ตกตรงนั้นมาเสร็จแล้วมันก็หมดแล้วใช่ไหมอ่ะตก เอ็ม ดี ของเพื่อนที่ได้มามันก็หมดแล้วเราก็ไม่ได้เหลืออะไรแล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะแล้วแบบพี่รอนีก็ให้วางเป็นฝั่งขาแข็งเราก็ไม่ได้ได้อะไรไงตอนที่เพื่อนแนะนำคนนั้นใช่ไหมนิโมยังแคปรูปนั้นให้พี่รู้ใช่ค่ะนิโมแคปไว้นิโมจะเป็นคนที่ชอบชอบเก็บเรื่องราวชอบเก็บอะไรแบบเนี้ยเพื่อมาตอกย้ำว่าเฮ้ยหนึ่ง การละครั้งหนึ่งฉันเคยผ่านเรื่องราวที่หนักมาซึ่งวันนี้ถ้าเราผ่านมันไปได้อะคือมันง่ายแล้วอ่ะแล้วแคปไว้เพื่อเตือนตัวเองแล้วเตือนทีมงานให้เป็นกำลังใจให้เป็นแรงบันดาลใจกับทีมงานว่าทีมงานพี่ก็เคยเจอเรื่องแบบนี้มานะถ้าน้องๆหรือทุกคนผ่านเรื่องแบบนี้ไปได้เราจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลยหลังจากนั้นมาใช่ไหมนิโมก็มาอยู่กับพี่รอนีเพราะเพื่อนเลิกทำแล้วนิโมก็อยู่กับพี่รอนีพี่ไนท์กานุชที่บ้านกานุชแล้วก็ทำตรงนี้มาใช่ไหมพี่ลูลูก็เปลี่ยนแปลงนิโมจากนิโมเป็นคนที่แต่งตัวกระปกกระเปกคือแต่งตัวไม่เป็นใส่ผ้าคลุมกระสือกระเซิงมากอ่ะคือแต่งตัวเราแต่งตัวไม่เป็นเราไม่เคยใส่ผ้าคลุมมาก่อนไงพี่นูรูก็ปรับการแต่งตัวให้น้องใส่แบบนี้นะพี่รอนีก็หัดแต่งหน้าให้น้องต้องใช้แป้งตลับน้องต้องทาแต่งนงแต่งหน้าแบบนี้นะคือแรกๆนิโมจะเป็นคนแบบว่าแนวแบบเซอร์เซอร์แนวแบบว่าเออเฉยๆอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้อะไรเยอะใช่ไหมอืม ซึ่งหลังจากนั้นก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองคือแม่กำลังแม่เริ่มมองเราแล้วไงเวลาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านมาใช่ไหมก็แคปรูปกับเออเป็นกระเป๋า อยากหรือทุกคนอยากอยากดูไหมอ่ะ หรือว่ายังไงเอ่ย ไม่ไม่ไม่ต้องดูก็ได้เนาะเดี๋ยวนิโมนิโมค่อยให้ดูเวลาใครมีโอกาสได้ได้เจอนะนิโมก็มีกระเป๋าสี่ใบ มีกระเป๋ากระเป๋าสีแดงกระเป๋าหิ้วหรือและถุงกระดาษสามใบเนี่ยค่ะเป็นกระเป๋าที่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนจำกับพี่รอนีได้เลยเราก็จะพากันไปแบบเยอะๆอ่ะ ดูขาโชว์เลยโชว์เลยมันจะปิดกล้องได้ใช่ไหมแต่ว่านิโมพูดอยู่โอเคไหมถ้าโอเคเดี๋ยวส่งสติกเกอร์ให้นิโมดูหน่อยนิโมจะได้ส่งให้ทุกคนแบบมันจะได้เป็นแรงจะได้เห็นภาพเลยว่าสิ่งที่นิโมพูดมันเกิดขึ้นกับตัวนิโมจริงๆ อืม โอเคไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวนิโมพูดแล้วทุกคนฟังแล้วทุกคนดูภาพตามนะวันแรกที่นิโมเดินทางมากับพี่รอนีนิโมไม่มีกระเป๋าลากเหมือนคนอื่นนิโมไม่ได้มีเงินเหมือนคนอื่นนิโมเริ่มต้นจากจุดที่ว่า น้อยน้อยกว่าคนอื่นอ่ะแต่วันเนี้ยสิ่งที่นิโมมีมากกว่าคนอื่นคือหนึ่งพลังความกล้าพลังความที่เราไม่ได้กลัวอะไรสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือที่ย้ำกับตัวเองเลยคือความจนแบบเราเคยเราผ่านมาเยอะอ่ะแบบเราเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วแล้วถ้าวันเนี้ยเราผ่านไปสักจุดหนึ่งแล้วถ้าสมมุติเดอะเจมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย
อ๋อเอ็นดูอ่า
มันก็โอเคนะแต่ถ้าสมมุติมันมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็ เราก็ได้แบบ เป็น เรื่องราวระหว่างทางว่าเออเราก็เคยเจอมาอ่ะทุกคนดูรูปนี้นะ นี่ก็คือภาพกระเป๋าที่นิโม่เดินทางไปบ้านพี่รอนีอยู่กับพี่รอนีจำได้ไหมเป็นกระเป๋าสามใบและถุงกระดาษหนึ่งถุงที่เป็นกระเป๋าเวลาสำหรับเดินทางไปไหนมาไหนนิโม่ไม่ได้อะไรหลังจากนั้นนิโม่ไม่เคยกลับบ้านนิโม่ไม่มีห้องพักนิโม่ไม่มีอะไรเลยนิโม่เดินทางไปกับพี่รอนีอย่างเดียวเลยอืมซึ่งนิโม่ก็รู้ตัวว่านิโม่มันเป็นขาแข็งของพี่รอนีใช่ไหมอ่ะแล้วนิโม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ตอนนั้นก็คิดเหมือนกันว่าแบบ แบบแบบว่ายังไงอ่ะเออ พี่รอนีมาช่วยเราเอาตรงๆคือตอนนั้นอ่ะนี่นี่พูดกันแบบตรงๆเลยแบบพี่รอนีก็ทำทำแบบ Blue Diamond เนี่ย แล้วหลากหลายคนมีโค้ชหลากหลายคนเลยแบบว่ารอนีเธอจะไปโฟกัสทำไมอ่ะเด็กคนนั้นมันจะเอาจริงไหมแบบเออแบบช่วงเดือนแรกที่มาโฟกัสนิโม่ใช่ไหมอ่ะแบบว่ามาทำกับนิโม่นิโม่อยากสำเร็จนิโม่บอกกับพี่รอนีเลยว่านิโม่อยากสำเร็จจริงๆพี่รอนีให้นิโม่ทำยังไงนิโม่ทำหมดเลยนะ พี่รอนีบอกว่าน้องต้อง list รายชื่อใหม่นะนิโม่ list นะตอนนั้นอ่ะเอาแรกๆคือไม่กล้า list ไม่กล้าทำอะไรเลยแบบ แบบแบบเราคิดไปแทนเราคิดเรากลัวเรานู่นเรานี่เรานั่นแบบเยอะมากอ่ะแล้วแบบแล้วกว่าจะมาเจอกับพี่รอนีตอนนั้นน่ะแบบว่าเราก็ห่างกันไปสักพักนึงแต่เราก็เดินทางนิโม่ไปทำเคสที่ยะเอ่อที่ปัตตานีไปเจอกับพี่รีน่าใช่ไหมก็ไปอยู่ที่นั่นทำมาประมาณเป็นเคสออนไลน์เพราะเราคิดว่าคนที่เรารู้จักคงไม่มีใครทำกับเราเพราะเรายังมีผลลัพธ์ที่ไม่ชัดเจนก็เลยไปอยู่กับพี่รอนีก็อย่างอยู่กับพี่เลน่าก็ทำทำมาสัปดาห์หนึ่งมันก็ไม่มีผลลัพธ์แล้วตัวเราเงินมันเริ่มหมดนะเงินมันหมดเลยงั้นเงินที่เรามีอยู่มันเราไม่ได้มีอะไรเยอะทองเราก็ตั้งไปแล้วแล้วแบบเราได้แค่หมื่นกว่าบาทมาสิ่งที่เราไปยืมมาสิ่งเงินที่เราไป ตั้งทองตั้งอะไรมามันก็ไม่พอไงก็ทยอยหมดทยอยหมดไปอยู่ปัตตานีมีเงินเหลือติดอยู่ในกระเป๋าสามร้อยบาทพี่รอนีถามต่อว่าน้องจะไปนาราต่อกับพี่ไหมช่วงนั้นที่พี่ฟ้าได้ได้เพื่อนที่ชื่อกะดาเอ่อกะดามาใช่ไหมนี่เมื่อจำได้ที่ไปที่โกลกไปปิดที่ร้านกาแฟดอยช้างอืม ก็ไปพี่รอนีถามว่าวันเนี้ยน้องจะไปต่อไหมจะไปกับพี่ไหมที่นาราธิวาส ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ไม่เกิดอะไรก็กลับไปนอนที่ห้องมันไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรแต่ถ้าสมมติไปมีอยู่สามร้อยนะแล้วจะทำยังไงแน่นอนขาไปหยุดที่ปั๊มไปทางเส้นทางที่ว่าอะไรนะที่ว่าเป็นเป็นร้านทองโคกโพหรือว่าอะไรสักอย่างต้นโพตรงนั้นแหละแล้วพี่รอนีแวะร้านทองแบบดูแล้วแบบอยากได้อยากซื้อมากเอาตรงๆนิโม่ไม่มีอะไรเลยนะแต่ทำแบบว่าทำบอกตัวเองไม่เคยบอกพี่รอนีเลยว่าไม่มีตังค์ไม่เคยบอกใครเลยว่าตัวเองไม่มีอะไรเหลือสามร้อยติดบัญชีติดในกระเป๋าเลยนี่เป็นเงินสดในบัญชีคือไม่มีแม้แต่บาทเดียวแล้วแบบให้ค่าน้ำมันรถขานกับพี่รอนีขาไปร้อยหนึ่งเหลือติดตัวอยู่สองร้อยบาทตอนนั้นอะแล้วแบบเวลาก็กินข้าวบ้านพี่รอนีใช่ไหมช่วงนั้นแล้วก็อีกวันหนึ่งไปร้านกาแฟดอยช้างคือนัดเคสนัดเคสนัดรุ่นพี่อยู่สามวันคือเขาไม่มาแล้ววันนั้นพี่รอนีถามต่อว่าน้องเราจะกินกินเค้กไหมเดี๋ยวกินด้วยกัน เออก็บอกพี่โรนีว่าหนูไม่ค่อยชอบกินอ่ะเอาจริงๆคืออยากกินนั่นแหละแต่วันนี้มันเหลืออีกสองร้อยเราก็ไม่กล้ากินพี่โรนีบอกว่าพี่โรนีจะเป็นคนที่น่ารักมากเลยก็บอกว่าเอาไหมแบบนี้น้องเดี๋ยวเรากินชิ้นเดียวแล้วสองคนเดี๋ยวเราค่อยหารกันเราก็มีกำลังใจว่าเออโอเคแบบนั้นก็ได้แล้วก็สั่งเค้กมากับน้ำมาใช่ไหมแล้วก็หารครึ่งกันแล้วพออยู่อีกวันหนึ่งกลางคืนแล้วก็ไปกินข้าวแล้วมันเหลืออีกหนึ่งร้อยไงแล้วถ้าสมมุติกลับรอกลับบ้านพี่โรนีพี่โรนีกลับอีกวันหนึ่งอ่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ลำยองพี่โรนีกลับอีกวันอ่ะแต่วันนี้เราเหลือร้อยหนึ่งแล้วอ่ะถ้าสมมติเรากินข้าวต่อหรือเราทำอะไรต่อที่ตังเราไม่พอแน่นอนพี่นูรูกำลังจะกลับปัตตานี นิโมก็เลยบอกพี่โรนีหนูมีเคสต่อที่ปัตตานีเอาจริงๆคือไม่มีนะ แต่คือแบบว่าไม่มีเงินเหลือแต่บอกกับใครไม่ได้ว่าเราไม่มีเหลือแล้วจริงๆนั้นก็เลยขอกลับกับพี่นูรูก็กลับกับพี่นูรูวันนั้นอืมพอกลับไปก็ แบบว่าเหลือร้อยนึงใช่ไหมก็ไปอยู่บ้านพี่เพนพออยู่บ้านพี่เพนพี่เพนก็เอ่อพี่สาซื้ออะไรนะที่ห่อเป็นข้าวข้าวแต่มันมีแกงอ่ะนานาซิโกเรอะไรสักอย่างแหละสักอย่างเออไม่รู้ว่าจำไม่ได้เออแล้วก็กินใช่ไหมแล้วก็ตอนเที่ยงนั้น แล้วแบบพี่รอนีโทรมาว่าเดี๋ยวตอนค่ำคือเนี่ยพี่จะเดินทางกลับน้องจะกลับไหมก็เลยเออพลางวะคือร้อยหนึ่งอ่ะ ไม่นั้นอ่ะเราไม่เหลือนะเสร็จคือถ้าสมมุติเรานั่งรถกลับมันก็ไม่พอเพราะค่ารถร้อยยี่สิบบาทหรือว่ากลับกับพี่รอนีแล้วเราค่อยให้ค่าน้ำมันเสร็จแล้วคืนนั้นพี่เพนก็ไปส่งนิโม่ที่แยกดอนยางกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วพี่รอนีก็มารับพอมารับเสร็จแล้วอ่ะเราถึงไปตีหนึ่งแล้วแล้วพี่รอนีบอกว่าน้องพรุ่งนี้พี่จะไปสตูลน้องไปไหมอ๋อนิโม่ก็บอกว่าคือถ้าเราอยากสำเร็จคือเราต้องแลกนิโม่กลับไปนะนิโม่มีกระปุกอ่ะเดี๋ยวนิโม่ให้ดูอีก อ่ะฟังนะนิโม่มีกระปุกออมสินเป็นเงินเก็บของตัวเองเนี่ยค่ะตอนทำงานสเวนเซ่นนะนิโม่กลับไปปุ๊บพี่รอนีบอกว่าน้องพี่พี่เอ็นกำลังจะเดินทางกลับแล้วคือถ้าสมมุติพรุ่งนี้พี่ไปสตูลน้องจะไปกับพี่ด้วยไหมถ้าน้องไปพรุ่งนี้แปดโมงพี่ออกเดินทางนะน้องมารอพี่ที่บ้านนะแต่ถ้าสมมุติน้องไม่ไปก็ไม่เป็นไรอ่ะโอเคนิโม่บอกว่าได้ค่ะพี่รอนีนิโม่ไปซึ่งทุกคนดูนะเป็นกระปุกเงินออมสินอันนี้เลยนิโม่กลับไปนิโม่ไม่ได้เปิดฝาเพราะขวดเชอรี่มันเปิดไม่ได้นิโม่ใช้มีดแล้วก็กรีดแล้วก็งัดออกมาเก็บแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยออกมาได้มาแปดร้อยบาทก็ไปเริ่มตั้งต้นอยู่ที่สตูลวันนั้นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาไปที่สตูลกับพี่รอนี ย่อต่ำสุดจะได้กระโดดสุดแล้วไม่ไม่หยุดที่หลุมพรางของความสบายใช่ค่ะพี่พี่นิวแบบเนี้ยนี่คือกระปุกตอนเนี้ยมันไม่มีอยู่แล้วนิโม่เขียนไว้ว่าเนี่ยนิโม่จะไว้ซื้อของขวัญในวันที่นิโม่ประสบความสำเร็จนิโม่วันที่นิโม่จะได้รับปริญญาแต่ตอนนี้นิโม่ยังไม่ได้รับปริญญาแต่นิโม่ได้ของขวัญทุกอย่างที่นิโม่อยากได้จากกระปุกเงินกระปุกนี้กระปุกเดียวนิโม่งัดออกมามันได้มาเป็นแปดร้อยบาทนิโม่ไม่ได้บอกใครเลยว่านิโม่มีเดิมีเงินแค่แปดร้อยบาทวันนั้นนิโม่ไปใช่ไหมแล้วเราก็อยู่อยู่อยู่แล้วพอสิ้นเดือนพี่รอนีก็บอกว่าเดี๋ยวเราหารค่าบ้านของกานุชกันนะก็ให้คนละสามร้อย สามร้อย สามร้อยก็หารไปแล้วตอนนั้นน่ะนิโม่ไปแล้วก็ปิดได้หนึ่ง เอ็ม ดี ใช่ไหมแต่ว่าเราจะทำยอดในเดือนของมีนาไงซึ่งพอทำยอดของเดือนมีนาเราก็ยังไม่ได้คีมะของเราก็โทรมาว่าคือเราโพสต์เงินทุกวันเราโพสต์รายได้เราทุกวันอะไรแบบเนี้ยซึ่ง แบบแม่เรานึกว่าเรามีเงินเรามีรายได้โทรมาบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนแม่ต้องผ่อนรถนั่นนะเออขอเงินขอเงินผ่อนรถหน่อยอะไรแบบนี้ซึ่งแต่ตัวเราคือนี่แปดร้อยคือจ่ายไปแล้วสามร้อยแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละวันอีกคือตอนเนี้ยเราเอาตรงๆคือเราไม่ได้เหลือเงินแล้วแต่เรามีความเชื่อว่าเดี๋ยวนะถ้าเราปิด เอ็ม ดี นี้ได้เนี่ยเรามีเงินโกหกแม่ทุกวันเลยแม่นี่ถือเป็นเงินสดอยู่นี่เดี๋ยวค่อยโอนนะ แม่วันเนี้ยไม่ได้เข้าโลตัสเลยแม่นี่มาทำเคสทั้งวันเลยเลิกดึกมากคือใช้ข้ออ้างทุกๆวันทุกๆวันพอวันที่หนึ่งปุ๊บคี เอ็ม ดี ก็โอนให้แม่เลยแล้วพอแม่รู้ว่าเรามีรายได้แบบนี้ปุ๊บแม่โทรมาบอกอีกว่าโทรศัพท์น้องพังนู่นนี่นั่นก็ยอมเอาแหวนทองอันสองวงนั้นน่ะกว่านี้ว่าจะได้กลับมานะอืม ยังไม่ยังไม่ได้เก็บรูปแต่ว่าคือมันนานนิโมมีอยู่คือเป็นแหวนสองวงที่นิโมใช้ใส่อยู่ตอนแรกๆนิโมก็ยอมเอาไปตั้งเพื่อแลกกับโทรศัพท์ให้กับน้องแล้วก็มาทำตรงนี้ใหม่อีกแต่ยังไม่เคยกลับบ้านแวะข้างทางเนี่ยค่ะซื้อโทรศัพท์ให้เสร็จแล้วก็กลับเลยคือทำแบบนี้มาตลอดพอได้อยู่กับพี่รอนีใช่ไหมซึ่งช่วงนั้นอ่ะเป็นเดือนมีนาเป็นช่วงที่นิโมกำลังไฟตำแหน่งสุดชีวิตมากพี่รอนีสั่งอะไรนิโมทำหมดเลยนะให้ list รายชื่อให้ทำอะไรนิโมทำงานตั้งแต่เช้าค่ำเช้าค่ำวันนั้นพี่รอนีปิด เอ็ม ดี มาได้หนึ่ง เอ็ม ดี คือคือไม่ก็คือเพื่อนพี่รอนีอยู่ในเฟซใช่ไหมนิโมก็ไปติดตามมาแล้วก็ปิดมาได้หนึ่ง เอ็ม ดี สี่หมื่นหกแล้วหลังจากนั้นพี่เราเนี่ยค่ะต้องไปช่วยพี่น้ำพี่ลูกน้ำยุงลายที่สงขลาแล้วก็คือนิโมต้องอยู่บ้านกับมะของกานุษนั้นอืมเองแล้วพี่รอนีว่าน้องมั่นใจเลยน้องทำได้หลังจากนั้นแบบจากที่โมแบบว่าไม่กล้าเป็นคนที่แบบว่าเงียบเวลาปิดการขายจะเป็นคนที่นิ่งมากคือแบบพี่รอนีบอกว่าน้องต้องกล้าน้องทำได้น้องใส่พลังกับตัวเองก่อนที่พี่รอนีจะกลับพี่รอนีก็เลยให้นิโมไลฟ์สดในกลุ่ม The Gem Innovation ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนิโมใส่เสื้อลายล่องตะข่ายสีน้ำเงินใส่ผ้าคลุมสีดำไลฟ์สดที่บ้านกานุษวันนั้นแล้วแบบว่าทุกคนรู้เรื่องราวชีวิตของนิโมมาใช่ไหมแล้วแบบทุกคนก็แบบว่ารู้จักนิโมมากขึ้นแล้วแบบเราสามารถแบบพอเรามีพลังนั้น เราก็กล้าคุยทุกคนแบบเต็มปากหลังจากนั้นเราก็ปิด เอ็ม ดี ปิดได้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 แล้วก็สร้างมาแล้วก็ไปเจอกับกายุราอีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มาเจอกับโค้ชพี่เฟิร์นนี่แหละโค้ชพี่เฟิร์นเป็นคนที่ว่ากายุราเป็นคนแนะนำมาซึ่งเดือนนั้นน่ะนิโมก็ fight ตำแหน่งแบบสุดชีวิตแล้วทำแบบสุดๆแต่เป็นเพราะว่าเราเชื่อ เราแค่คิดตอนนั้นนิโมคิดแบบนี้นะนิโมว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าจะเคสไหนเวลานิโมเปิดนะยังไงก็ปิดได้อยู่แล้วเพราะว่าอยู่กับพี่รอนีเอาตรงๆตอนนั้นนิโมคิดแบบนั้นนิโมก็เลยเล่นนิโมก็เลยสเปะสปะแต่มันสุดชีวิตจบมาแค่แปดหมื่นกว่าบาทนิโมร้องไห้วันที่ วันที่สามตอนนั้นอ่ะเอ่อบางพี่อะไรนะ ผัวของก๊ะที่ว่าขายเอ่อผัวของกาล้านเอ่อที่ว่าขายก๋วยเตี๋ยววันที่สตูลเขากำลังทำตำแหน่งแบบเราแข่งกันอยู่ว่าเราแบบว่าเฮ้ยแบบบางเชษเออบางเชษได้ขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ได้ขึ้นนั้นแบบวันนั้นเอาตรงๆนะเป็นวันที่นิโมร้องไห้เลยแล้วแบบพี่ปอพี่ปอโทรมาพี่ปอคุยกับพี่รอนีใช่ไหมแล้วแบบน้องไม่จบแล้วแบบพี่ปอก็คุยนะน้องวันเนี้ย เราลองดูนะเราไปทำงานประจำงานอะไรบ้างได้เดือนละแปดหมื่นน้องลองดูอะต่อให้เรายังไม่ถึงหนึ่งแสนแต่ก็ไม่เป็นไรเดือนหน้าเราเอาใหม่เราสุดได้แปดหมื่นเนี่ยมันได้มากับตัวน้องเลยนะมันไม่ใช่ได้กับตัวใครมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ยอดเข้าบริษัทแต่มันได้กับตัวเราคือแปดหมื่นเราก็เลยฮึดสู้แล้วหลังจากเนี้ย พี่รอนีก็ไม่ได้โฟกัสเราแล้วไงเพราะพี่รอนีก็ต้องทำตำแหน่งเขาใช่ไหมเออนิโมก็เข้าใจช่วงนั้นพี่รอนีก็ให้ไปอยู่กับพี่เฟิร์นแล้วพี่รอนีก็จะมาคอยจัด เอช เอ็ม พี่รอนีอาจารย์ปิงปองแม่จิ๊บจะมาคอยจัดงาน เอช เอ็ม ให้ก็คือนิโมจะจัด เอช เอ็ม ที่ปากบาราใช่ไหมช่วงนั้นนิโมก็ไป ตอนตื่นเช้ามาปุ๊บพี่เฟิร์นก็จะพาไปส่งไว้ที่ร้านกาแฟแล้วเราก็ทำงานกับทีมงานอ่าพอวันพอตอนเย็นปุ๊บพี่เฟิร์นก็จะมารับกลับไปร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งอยู่แบบนี้นิโมพาพระละหมาดกินข้าวเช้าก็เที่ยงข้าวเย็นอยู่ที่นั่นหมดเลยขอละหมาดเขาที่นั่นแล้วก็ทำทำทำแบบสุด สุดสุดชีวิตเลยนะคือไม่ไม่ได้สนใจอะไรอืมก็ทำทำทำมาแบบนี้พอพอวันที่หนึ่งถึงวันที่หกตอนนั้นมีเป็นเงินรอจ่ายยังไม่มีรายได้เลยแต่ว่าพาทีมงานพาน้องฮันพาคนที่ยังไม่ได้สมัครพาเพื่อนๆเนี่ยค่ะคนที่สนใจงานเนี่ยงานนี้ทักมาก็พาเข้าแคมป์ปุ๊บออกมาจากแคมป์เขาก็ตัดสินใจลง เอ็ม ดี คือน้องฮันคือเมย์คือสมาแล้วก็หลังจากนั้นก็มาช่วยฝั่งพี่เฟิร์นเนี่ยค่ะจนวันที่ยี่สิบ นิโมมีความเชื่อตัวเองนะเดือนนั้นเป็นเดือนที่ เขาเรียกเดือนที่ว่าเขารับตำแหน่งอะวันที่ยี่สิบแปดมีนาใช่ไหมเอ่อยี่สิบแปด เมษายี่สิบแปดเมษาซึ่งวันนั้นน่ะนิโมเชื่อเสมอว่านิโมทำได้นิโมก็เลยใช้เงิน challenge กับบริษัทไป สามพัน บาทและนิโมเชื่อว่านิโมได้มันมาแน่นอนวันที่สิบนิโมเพิ่งมีรายได้ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแต่นิโมไปสั่งชุดแล้ววันนั้นชุดเขียวที่นิโมไปตัดกับพี่รอนี แบบมีความเชื่อสุดๆว่าได้มาแล้วยอมตัดสีเขียวอ่ะไม่รู้แหละคือต้องได้ใส่แล้วมันคือฉันแล้วก็ทำทำมาวันนั้นวันที่ยี่สิบไปเอาชุด พี่รอนีมารับ ที่สตูลไปเอาชุดที่จะนะ เสร็จแล้วอาจารย์ปิงปองโทรมาบอกว่ารอนียอดนิโมเป็นยังไงบ้างแล้วนี่ถึงไหนแล้วคือแบบเอออาจารย์นั่นแหละนะนิโมก็ก็เข้าใจแล้วเสร็จแล้วนะนิโมก็ไม่เคยเช็คยอดตัวเองหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยแลกเหรียญใช่ไหมแล้วก็ดูดูดูเนี่ย พอสักพักเช็คไปเช็ค มานั้นยอดนั้น อืมยอดนั้นมันอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งพันยี่สิบบาทแบบเราแบบ ร้องไห้อ่ะแบบเราเราเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราทำได้งั้นแบบแบบพี่รอนีบอกว่าน้องลองย้อนกลับไปดูวันที่น้องกว่าน้องจะประสบความสำเร็จน้องเจออะไรมาบ้างน้องผ่านอะไรมาบ้างนิโมก็เลยทำ story เป็นภาพเนี่ยค่ะเอ่อที่นิโมนั่งรถโชเล่นิโมออกทำเคสกับรถโชเล่นั่งสองแถวไปใส่ผ้าคลุมแบบสวมๆคือแรกๆเราทำอะไรไม่เป็นกว่าเราจะมาถึงจุดเนี้ย อืมคือเราผ่านมาเยอะซึ่งมันทำให้เราเรารู้สึกแบบเราดีใจเราภูมิใจแล้วพอจบหนึ่งแสนปุ๊บก็โทรไปหาแม่แบบแม่คือมะมะหนูทำได้แล้วนะคือย้ำกับมะเลยว่าหลังจากเนี้ยมะไม่ต้องทำงานอะไรแล้วนะหนูขอรับผิดชอบวันนั้นเป็นวันที่โทรไปคุยแล้วแบบขอรับผิดชอบทุกอย่างในบ้านหมดเลยก็ส่งที่บ้านครั้งแรกก็คือส่งไปหมื่นหนึ่งเพราะที่บ้านเราก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะก็คือไม่ได้เป็นหนี้อะไรกับใครใช่ไหมก็ส่งไปหมื่นหนึ่งมันเป็นเงินก้อนแรกที่เราได้ให้เขาแบบจากน้ำพักน้ำแรงที่ด้วยความที่เรามีแรงผลักดันเพื่อเขาอืม มันก็เลยทำให้เรามีแรงหลากหลายคนค่ะสามารถกลับย้อนไปย้อนไปอ่านดูได้เดี๋ยวนิโมค่อยแชร์ให้นะว่านิโมเขียนเรื่องราวนั้นน่ะหลากหลายคนแบบว่า ชอบมองเราที่ตอนที่เราสำเร็จชอบมองเราแค่ภาพลักษณ์ภายนอกกับการลงรูปสวยๆกับอะไรแบบเนี้ยนิโมก็ให้พี่จ๋าดูได้ใช่จำได้คู่ควรที่สุดสุดยอดที่สุดคนนี้มีพลังมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วแบบเนี้ยแล้วแบบนิโมก็ทำต่อใช่ไหมซึ่งนิโม นิโมรู้ว่านิโมนั้นเป็นขาแข็งของทุกคนเป็นขาแข็งของ ของของอาจารย์ปิงปองเป็นขาแข็งของพี่รอนีเป็นขาแข็งของแม่จิ๊บเป็นขาแข็งของพี่สาเป็นขาแข็งของพี่เพนเป็นขาแข็งของทุกๆคนเลยซึ่งวันเนี้ยนิโมก็ไม่ได้ว่ารอใครซึ่งนิโมเอาตรงๆเหมือนเหมือนเราทำเราเหมือนเรา เอ่อเราไม่ได้มี upline ที่ว่ามาเป็นคนแนะนำเราซึ่งถ้าสมมุติเรามองว่าเราไปยึดติดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเราเอาตัวเราไปผูกมัดไว้กับ upline ว่า upline ต้องมาช่วยเรานะ upline ต้องมาปิดการขายให้เรานะเหมือนวินาทีแรกที่นิโมบอกว่าที่นิโมไว้เอ่อเขาเรียก เอ่อที่นิโมปล่อยปล่อยตัวเองมากเกินไปว่าถ้าสมมติไปทำงานกับพี่รอนียังไงก็ปิดเคสได้อยู่แล้วยังไงก็ปิด เอ็ม ดี ได้อยู่แล้วจริงไหมแต่เอาจริงๆคือมันไม่ใช่เลยจริงๆคือมันอยู่ที่ตัวเราซึ่งเคสทุกเคสที่เราไปคุยอ่ะมันมั่นใจจากตัวเรามันมั่นใจจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากเราเขามั่นใจจากคำพูดแววตาน้ำเสียงที่เราทำให้เขาเห็นที่สื่อให้เขาเห็นนั่นแหละค่ะซึ่งนิโมเป็นขาแข็งทั้งสองคนนิโมทำงานเองทั้งซ้ายและทั้งขวาบอกแล้วว่านิโมเป็นขาในขาในขาในของขาในที่มันไม่มีใครสามารถโยนคนลงมาได้ที่นิโม ต้องสร้างเองทั้งสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาถ้าวันเนี้ยเรามามัวแต่ยึดติดว่าคนนั้นต้องโยนคนลงมาให้เราคนนี้ต้องโยนคนลงมาให้เราเราจะได้ค่าจากผู้สิคนนี้ต้องวางมาช่วยดูแลข้างซ้ายกับเราเดี๋ยวเราดูแลข้างขวาของเราเนี่ยแน่นอนเราก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จนิโมก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จถ้านิโมคิดแบบนั้นแต่เพราะนิโมไม่ได้คิดแบบนั้นนิโมมองว่านี่คือธุรกิจของฉันคืองานของฉันเมื่อก่อนถามว่าน้อยใจไหมเอาตรงๆคือน้อยใจมากน้อยใจเกือบทุกคนเลยอืม ทำไมเขาเลยลงมาช่วยเราวะทำไมเขาปล่อยให้เราทำงานคนเดียววะอืมคือแบบเยอะมากแต่พอจับจุดของความสำเร็จไว้ว่าเฮ้ยนี่มันคือธุรกิจของเรานี่มันกิจการของเรานี่มันคืองานของเราที่เรามามัวแต่รอคนอื่นไม่ได้เป้าหมายเราความฝันเราจะรอให้คนอื่นมาทำให้มันก็เป็นไปไม่ได้หน้าที่ของเราทำด้วยตัวเองสร้างด้วยตัวเองสิทีมงานของเราเวลาเราเราเราดูตัวเราเนี่ยลองดูนะนี่คือตัวเราปุ๊บเรามองดูจากข้างล่างลงไปคนนี้โยนมาให้คนนี้โยนมาให้ แอมรอนที่อยู่ใต้เรา สมมุติแม่จิ๊บเป็นคนสร้างแอมรอนที่อยู่ใต้องค์กรเราเฮ้ยพี่รอนีเป็นคนสร้างแอมรอนที่อยู่ใต้องค์กรเราเอ่อ อาจารย์ปิงปองเป็นคนสร้างแล้วมันจะภูมิใจตรงไหนมันจะดีใจตรงไหนกับวันเนี้ย แอมรอนที่อยู่ใต้องค์กรเราหรือเพชรที่อยู่ใต้องค์กรเราเราคือคนเจียระไนเขาเราคือคนสร้างเขาและที่สำคัญและที่มันสุดยอดไปกว่านั้นคือการที่เราเจียระไนตัวเองออกมาให้เป็นเพชรที่มีคุณค่าที่สุดแล้วสามารถส่งต่อให้กับทีมงานของเราว่า เราสร้างเขาเป็นเพชรแล้วเขาจงไปสร้างคนอื่นต่อให้เป็นเพชรแล้วทุกครั้งที่เวลาเรามองลงไปข้างหลังข้างล่างของเราคือผังงานของเรามันมีเพชรวริบระวับวิบวับวิบวับคือเยอะมาก
พูดดีน้องนีโม่นะ
ก็พี่เกาคำส่งให้หมดเลย
โดยที่เราไม่ต้องบอกว่านี่มันเป็นเพชรที่แม่
เอาเหรอ
ตอนนี้น้องดีมันอ่านอยู่นะ
โยนมานี่มันเป็นเพชรที่พี่รอนีโยนมา
เอาเหรอ
อืม
มันไม่ภูมิใจหรอกค่ะถ้าวันเนี้ยเราให้คนอื่นมาทำให้
พูดดีพูดดีเลย
พี่เกาไปให้มันยาวมากตั้งแต่เช้าเลย
จริงไหมทุกคนว่า อืมนิโมก็เลยไม่
อ๋อ
อืมเกาคำว่ามันต้องพูดว่าอะไรบ้างนะ
รอใครนิโมก็เลยทำทุกอย่าง ด้วย
อืม
พี่บอกให้มันพูดตาม
ตัวเอง
step ที่พี่ส่งเลยไง
ไม่เคยสนใจใครถ้าวันเนี้ยมัวแต่สนใจ
อ๋อคือ คือเหมือน
ตาม step ที่พี่ส่งไป
ป่านนี้
อ๋อ
เลยอ่ะอืม
นิโมไม่ไม่มีทางประสบความสำเร็จนิโมเลิกทำตั้งแต่ upline ทิ้งแล้วอืมแต่เพราะวันเนี้ยหนึ่งตัวเรายืนหยัดยึดมั่นเราเรียนรู้เข้าระบบอย่างต่อเนื่อง เอส เอ็ม มีคนหรือไม่มีคนเราก็ไปชอบจังจะเรียกร้องให้ใครมาช่วยจะให้ใครมาทำให้ใครจะทำใช่ค่ะในวันที่เราขึ้นเวทีจะมีใครตบมือให้เราใช่ แล้วแบบ คืออ่ะสมมติแม่เป็นคนสร้างคนใต้องค์กรของเราจริงไหม เขาไม่ได้รู้นี่ว่าเราคือคือคือแอมรอนที่อยู่บนเขาหรือว่ายังไงถ้าคนที่แบบอยู่เพิ่งเข้ามาเขาจะไม่รู้เลยว่าใครอยู่บนเขาบ้างหรืออะไรบ้างจริงไหมอืมแต่วันเนี้ยเหมือนเหมือนเขาจะรู้เหมือนเราเป็นคนสร้างเขาลงมาหลังจากเนี้ยวันที่เราประสบความสำเร็จทีมงานของเราจะเป็นคนมาปรบมือให้กับเราจะเป็นคนที่แบบว่า
เห็นไหมตา ตามันเล็กๆเล็กๆนั่งอ่าน
ยิ้มให้กับเราแล้วเราหน้าที่ของเราคือส่งต่อให้ทีมงานของเราเนี่ยค่ะสร้างแสงสว่างสร้างความวิบวับสร้าง
สร้างความ
ตัวเองให้เป็นเพชรแล้วเราเนี่ยค่ะรอดูความสำเร็จของเขาอืมให้เขาเฉิดฉายแสงจงอย่าทำตัวเองเป็นดวงอาทิตย์ที่เมื่อดับไปแล้วมันก็มืดเลยแต่จงสร้างให้ทีมงานของเราหรือองค์กรของเราเป็นดวงอาทิตย์ของตัวเขาเองที่เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เราดับไปเขาจะมีแสงสว่างให้ตัวเองแต่นิโมมั่นใจและนิโมยืนหยัดว่าตัวนิโมเนี่ยค่ะจะไม่มีวันดับแน่นอนเพราะถ้ามันดับมันดับมาตั้งนานแล้วแต่วันเนี้ยนิโมเชื่อ
ใครดูบอลเนี่ย ยังดูอยู่หรือเปล่า ไอโฟมอยู่แม่อยู่ โอเค อยากหก
อืมแล้วขอให้ทุกคนเชื่อในตัวเองเช่นกันอย่ามัวแต่รอใครอย่ามัวแต่ว่าอยากให้คนนั้นมาทำให้อย่ามัวแต่รอให้คนนี้มาทำให้ มันไม่มีละมันไม่มีทางได้อืมซึ่งวันเนี้ย สองสายงานที่เวลาเราสร้างมาเอง
ตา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 
ทีมงานเราก็จะเชื่อเราทีมงานเราก็จะฟังเราทีมงานเราก็จะให้การเคารพกับเราจริงไหมคะอืมถ้าเรารอให้คนอื่นมาทำให้ไม่ได้หน้าที่ของเราใครไม่ทำเราทำใครไม่ทำเราทำแน่นอนค่ะธุรกิจเนี้ยถ้าเข้ามาร้อยสำเร็จร้อยนี่ป่านนี้เข้ามาทั้งทั้งจักรวาลแล้วแต่วันเนี้ยธุรกิจเนี้ยมันมี เข้าเข้าออกออกคนมันไม่ใช่มันก็ถีบตัวเองออกไปถ้าคนที่มันเป็นกรวดต่อให้เจียระไนมันแค่ไหนยังไงมันก็เป็นผุยผงมันก็สลายตัวมันไปเองแล้วมันก็จะหายไปเองเลย อืม
เนี่ยคำนี้พี่พิมพ์ไว้ให้มัน
จริงๆไหมทุกคนว่า
ให้มันพูด
อ๋อ
ถ้ามันไม่ใช่เพชรยังไงมันก็ไม่ใช่
ถึงน้องเฟิร์นนั่นแหละ
เออ
เพชรอย่าพยายามทำกรวดให้เป็นเพชรเพราะมันไม่ใช่
ไม่แต่วันนี้มาอยู่นะ คุยพี่พี่ไหม
อืม
ไม่กล้าคุย
เพชรมันจะมีความคงทนมันจะมีความแข็งแกร่งในตัวของมันเอง ซึ่งวันเนี้ย ถ้าตัวเรามั่นใจว่าตัวเราคือเพชรมันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวเราเช่นกันจงทำตัวเองให้เป็นเพชรก่อนจงทำตัวเองให้เป็นคนที่ใช่ก่อนแล้วเราจะดึงดูดเข้ามาหาคนที่ใช่บางคนบอกว่าเบอร์แนะนำได้มาตั้งหก เอ็ม ดี ขึ้นตำแหน่งแอมรอนจริงไหมอ่ะทำไมหกคนนี้ไม่เอาจริงเหมือนกับเราเลยทำไมหกคนนี้ไม่ลุยจริงๆเหมือนกับเราเลยบางทีเขายังไม่ใช่คนที่ใช่ เราอย่าไปคะยั้นคะยอคนที่เขาไม่ได้อยากประสบความสำเร็จจริงๆบางทีเขาเพียงต้องการแค่เข้ามาในธุรกิจนี้เพื่ออยากรู้ว่าธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเพียงแค่ต้องการอยากที่จะเออลงเพื่อเกรงใจเพื่อนอะไรแบบนี้มันก็มีเยอะแยะจริงไหมอ่ะอืมแล้ววันเนี้ยเราไม่ต้องมาเรียกร้องให้ใครแบบว่ามาปิดการขายให้เราไม่ต้องเรียกร้องให้ใครมาทำอะไรให้เราจงยึดมั่นยืนหยัดในตัวเองเลยอืมและเรื่องนึงที่นิโม่รู้สึกว่าอยากจะแชร์กับทุกคนเลยนะคะว่าตัวเล็กใจใหญ่โค้ชนักสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เลอค่ายิ่งอ่ะขอบคุณค่ะ <laughs> อืมแบบเอ่ออยากจะนั่นเนี้ยมันเป็นในทุกๆเรื่องเลยนะแต่ยกตัวอย่างในช่วงของว่า ในช่วงที่เราทำทริปญี่ปุ่นในช่วงที่เราทำทริปญี่ปุ่นรอบแรกที่เขาประกาศมาใช่ไหมอ่ะช่วงนั้นนั่นเป็นช่วงที่ว่าเอาตรงๆนะเอ่อสายันมามั่งโควิดมามั่งหลากหลายอย่างคือมาแบบโจมตีมาทีเดียวเลยอ่ะแบบ
ใช่ เออจะส่งรูปให้พี่นนนี่ดีวะ
ไม่ต้อง
แบบแต่เราไม่เคยหยุด
ใช่ไหมเราต้องต้องส่งส่งรูปให้พี่นนนี่นะ
ที่จะตั้ง อะไรเป้าหมายนิโมจำได้นิโมมีภาพเดี๋ยวนิโมแต่ว่าไม่ได้บันทึกทีนะคะแต่ว่าจำได้ว่าเป็นภาพที่เรา
เดี๋ยวรอดูคะแนนพรุ่งนี้ก่อนเอ้ยแต่ส่งเลยก็ได้เพราะยังไงมันก็ต้องผ่านนะขาดสามคะแนนสี่คะแนน
ตัดออกมา
อืม
นี่เหลือเวลาทั้งสองสามวัน
ที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวจะส่งให้ดูทีหลังอ่ะที่ตัดออกมาคืออยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วแบบเราเชื่อว่าเราได้มันมาแล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่นิโมอยากไปมากที่สุดในโลกตั้งแต่ที่ตั้งแต่เกิดมาคือเป็นประเทศที่อยากไปมากบางคนตอนนั้นที่เขา